ตอบกลับคนทัก ระวังลูกสาวหน้าเหมือนน้าลิลลี่ เจนนี่เปิดใจเรื่องลูกสาว เป็นอีกหนึ่งครอบครัวคนบันเทิงที่หลายคนชื่นชอบมากเลยล่ะค่ะสำหรับครอบครัวของนักร้องและเจ้าของค่ายเพลงอย่างเจนนี่รัชนกสุวรรณเกตหรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น และสามีอย่างยิวฉัตรมงคล เพราะบ้านนี้น่ารักอบอุ่นมาก และมักจะมีโมเมนต์ความน่ารักในครอบครัว ออกมาให้ติดตามกันอย่างตลอด ซึ่งตอนนี้ก็มีโซ่ทองคล้องใจแล้ว นั่นก็คือลูกสาวตัวน้อยอย่างน้องยูจิน ที่เกิดมาท่ามกลางความรักของคุณพ่อคุณแม่ และทุกคนในครอบครัว แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังมีคอมเมนต์และคำทักด้านลบด้วยค่ะ เพราะก่อนหน้านี้เจนนี่ก็เคยออกมาเปิดใจด้วยว่า มักจะเจอทักว่าระวังหน้าลูกเหมือนนะลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่นนะ หรือแม้แต่ระวังหน้าเหมือนคนข้างบ้านนะ ซึ่งเรื่องนี้เจนนี่ก็ได้ตอบกลับเลยว่า ระวังลูกออกมาน่าจะเหมือนลิลลี่ เหมือนคนข้างบ้าน เหมือนอันนู้นอันนี้นั้น จริงๆ ลูกเราแค่เกิดมาแล้วแข็งแรงปลอดภัย จะหน้าแบบไหนเราไม่ซีเรียสเลย เพราะเป็นลูกของเราแหมเรียกได้ว่าตอบกลับดีมากเลยล่ะค่ะ เพราะไม่ได้สนใจว่าลูกจะออกมาแล้วหน้าเหมือนใคร หน้าตาดีหรือว่าไม่ดี เพราะคนเป็นพ่อแม่ก็ห่วงแค่ให้ลูกออกมาแข็งแรงปลอดภัยก็พอค่ะ